สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักฟ้าไดอารี่นะครับผม มื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งกันนะครับ ว่าอั่งเปาเนี่ยบ่ได้พ้อกันมา คืนหนึ่งสิคิดฮอดฟ้าส่ำใดนะครับไปตอนนี้ก็ที่ทางเข้าบ้านแล้วพู้นน่ะ ไปกันเลย มีคนอยู่บ้านบ่น้อ แงว เฮ้ยใครอยู่นะใครอยู่ ใครอยู่คะน้องเหี่ยวเฝ้าบ้านเหรอคะท่านเก่งท่านเก่งเฝ้าบ้านนะคะน้องเหี่ยวเฝ้าบ้านนะป๊าป๊า นะนะนะ ป้าเดี๋ยวป๊าป๊าปิดรถก่อนนะลูกนะ นะคิดถึงป๊าป๊าไหมลูก คิดถึงป๊าป๊าไหม ไปไอ้อ้วนมันไปไหนไอ้อ้วนอ่ะฮะ นี่ถึงบ้านแล้วอยู่กับน้องเหี่ยว มาเนี่ยอยู่กับน้องเหี่ยวนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะน้องเหี่ยวเองค่ะ น้องเหี่ยวสวยไหมคะมันมาแล้วคิดถึงป๊าป๊าไหมลูกอุ้ยอุ้ยรักป๊าป๊าอุ้ยรักป๊าป๊ารักป๊าป๊าไหม อังเป้าวาย อังเป้า ว่ารักป๊าป๊าไหมวายอุ้ยจะตื่นจะตื่นวายวาย โอเคโอเคป๊าป๊ารู้แล้ว ป๊ารู้แล้วคิดถึงป๊าป๊าไหม เออน้องเหี่ยวเฮ้ยตะลุดไปไหนตะลุดไปทำงานเหรอตะลุดไปทำงานครับ ตะลุดไปทำงานเหรอลูกฮะ โอ้ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วทุกคนนะครับ กะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็ก เด็กมันคิดถึงป๊าป๊าขนาดนั้นเลยเหรอ เงือเด็กคิดถึงป๊าป๊าเหรอฮะ เออเราก็อยู่กับอั่งเปาแล้วทุกคนทุกคน วายวายวาย <laughs> วุ่นวายมากพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูอัญชัน เดี๋ยวไปดูกันเลย แล้วเราก็กำลังจะไปเก็บดอกอัญชันนะทุกคน เก็บดอกอัญชันไหมแต่อ้วน ฮะ เห็นตาหางพี่น้อง นี่ นี่ พอดีว่า อัน หมู่ของคุณนัสซ่านะครับคุณนัสซ่าคือไผคุณนัสซ่าคือผู้สาวนะครับ เพิ่นอยากได้ดอกอัญชันว่าซั่น ก็เลยสิมาเก็บให้เพิ่น หลายแห้งพี่น้อง ปลูกเองเด้อนี่ ฝ่ายเป็นคนปลูกเอง พุ่นน่ะ หลายคัก ก็สิหกๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง สวนข่อย สวยงามเด้พี่น้อง มีเด็กตามมาด้วย เอาเปาครับ เอาเปาครับ เอาเปา <laughs> นี่หลายๆพี่น้อง บ่ได้มีแต่อัญชันเด้ มีหลายแนวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บดอกอัญชันสักครู่นะครับ แล้วเจอกัน พี่น้อง บักม่วงหลายแฮง ต้นน้อยๆหนึ่งเด้พี่น้อง แต่ว่าหลายหลาย แก้วขมิ้นนะครับ เพิ่นว่ากินสุกว่าซั่น พุ้นน่ะ แต่ว่ามีอีกต้นอยู่หลังทางหลังบ้านทางพุ้นล่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็สวนผักนะครับ แต่กี้ก็ปลูกบักเขืออยู่ตรงนี้ ทางนี้ปลูกบักเขือ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้มีเวลาดูแลแล้วแหละพี่น้อง มีผักอีตู่ มีบักเขือ มีตะขอกตะไคร้ มีเบิดนะครับ ผัดกะเพรากะเพรา ทางนี้พ่อหัวตะตัดหญ้า สงสัยเพิ่นสิพรวนดินแล้วก็ปลูกขึ้นใหม่นะครับ พรวนดินก็สิปลูกขึ้นใหม่ ข้างหลังพุ้นก็สิเป็นน้ำพองนะครับ ติดน้ำพองเลยเด้ บ้านสวนข่อยเด้ อั่งเปารอปลาด้วย นี่ บักม่วงหลายพี่น้อง ผู้ใดอยากกินมาเด้อ ต้นนี้สิมันแซ่บนะครับ แซ่บเลยล่ะต้นเนี่ย เข้ามาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านกัน บรรยากาศดีนะครับ เย็นสบายนะครับผม ไหนอั่งเปา ไปไป ไปไป อั่งเปาก็สิแอบมาเล่นน้ำอยู่น้ำพองนะครับผม แล้วก็ไปเกียกขี้ดินบาดที่นี่พี่น้อง ดูข้างล่างกันไหม ไปไป ลงไปเลย เก่งมาก เปาเก่งมาก นี่บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีไหม โอ้ย โอ้ย เปา ปลาละล้ม นี่นะครับ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง พ่อลาวก็สิมักมาซิดเบ็ดอยู่นี่ล่ะ นี่ครับ บรรยากาศหลังบ้าน เป็นจั่งใดครับ วล็อกมื้อนี้พี่น้อง กะขอฝากนะครับผม ช่องบักฟ้าไดอารี่ไว้นำกันแล้วกันนะครับ อีกจักช่องหนึ่ง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ